แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ
เรามาดูวิธีการแก้ไขหน้าปกด้วย Canva ง่ายๆกันเลย ให้เพื่อนๆเปิดไลน์ขึ้นมาก่อน และเราไปที่กลุ่ม ที่เราบันทึกไว้นะคะ ลิงก์ที่เราจะทำหน้าปกนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่โน้ต เห็นไหมคะ ตรง ตรงรูปกระดาษ คลิกเข้าไปได้เลย ปึ๊บ เมื่อเข้ามา จะมีกิฟฟี่สองเก้าสองแปดเก้าบันทึกไฟล์ไว้ให้แล้วนะคะ ทำเป็นโน้ต ทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว เราจะเห็นหน้าเพจของ Canva ที่เราสามารถแก้ไขขึ้นมานะคะ สีส้ม สีโอรสก็จะเป็นของไม่มีวิทยาฐานะ สีม่วงเป็นของชำนาญการนะคะ มีการแก้ไขแล้วนะคะ อ่า เราจะบวกเพิ่ม สีฟ้าเป็นของชำนาญการพิเศษ ไล่ตามลำดับกันไปนะคะ เพื่อนๆครูสามารถเลือกได้ตามวิทยาฐานะของตนเองนะคะ อ่า คราวนี้ เดี๋ยวเราก่อน คราวนี้เราจะมาเพิ่มหน้าที่เราจะแก้ไขของเราทำเป็นปกของเรายังไง มาทางนี้นะคะ ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ถ้าเราวิทยาฐานะชำนาญการ เราก็ใช้สีม่วง กดตรงนี้นะคะ กดข้างบนหัว กดคลิกทำซ้ำหน้าปุ๊บ เขาก็จะเหมือน copy ข้างบนมาให้เรา อันนี้ก็จะกลายเป็นของเราแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งกับต้นฉบับเขานะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็ทำการคลิก double click นะคะ เห็นไหมคะ double click เพื่อแก้ไขชื่อ แก้ไขชื่อ พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไป Canva เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถพิมพ์ชื่อตัวเองได้เลยนะคะ พิมพ์ใส่ลงไปได้เลย แก้ไขง่ายมากๆ ต่อมาตำแหน่งเราก็เขียนตำแหน่งไป ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ อ่า เมื่อเสร็จแล้ว อันนี้เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเติมรูปของเราลงไปค่ะ ในช่องนี้นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีฟ้ากับภูเขาสีเขียว เราไปตรงซ้ายมือนะคะ แถบทางซ้ายมือ แถบเครื่องมือทางซ้ายมือ มาที่อัปโหลด มาที่อัปโหลดตัวนี้นะคะ เราก็เลือกรูปของเรา รูปของ รูปของเราอ่ะ มันมาแล้ว อ่ะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราลองลบรูปก่อน สมมุติว่ารูปของเรายังไม่มานะคะ ลบก่อน ปึ๊บ อ่าเรามาเห็นสีม่วงนี่นะคะ กดที่สีม่วงเพื่ออัปโหลด เราก็ไปค้นหารูปที่เราเนี่ยจัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรา คลิกที่รูปแล้ว คลิกต่อคำว่า Open นะคะ Open อ่า นี่นะคะ ทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือทางแถบเครื่องมือเนี่ย ก็กำลังอัปโหลดรูปของเราขึ้นมา แล้วก็เห็นไหมคะ ช่องสีดำเราติ๊กเลยค่ะ ติ๊กเสร็จแล้วคลิกที่รูปของเรา อ่า คลิกที่รูปของเรานะคะ พอที่จะใส่ไปในวงกลมสีฟ้า ภูเขาเขียวตรงนี้นะคะ ลากลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราลากลงไปวางได้เลย แล้วปล่อยปุ๊บ รูปเราจะไปอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เท่านี้นะคะ ก็แก้ไขปกเรียบร้อยแล้ว อ้าว คราวนี้เราจะเซฟนะคะ เพื่อนำหน้าปกของเราเนี่ยไปใช้งาน กดที่แชร์ เมื่อกดแชร์แล้ว คลิก ดาวน์โหลดนะคะ เราก็ไปดู เอ๊ะ ภาพเราอันไหน เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ทุกคนมาตรงนี้นะคะ เลือกหน้า มาคลิกตรงว่าลูกศรที่ชี้ล่างลง เราไปติ๊กอันนี้ออกค่ะ ทุกหน้าออก เพราะว่าเราจะดาวน์โหลดแค่ number สาม เพจที่สามของเรา เมื่อติ๊กเสร็จแล้วเรากดคำว่าเสร็จสิ้น แล้วคลิกคำว่าดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ทางเพจ Canva ก็จะดาวน์โหลดไปให้เรานะคะ เห็นไหมคะ เราก็เปิดไฟล์ได้เลย เปิดโฟลเดอร์ได้เลย นี่ค่ะ เราสามารถ แล้วก็เปิดดูก่อน ปึ๊บ นี่ไง ไฟล์หน้าปกสวยงามมาแล้ว นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งปริ้นได้เลย ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย วันนี้ครูกิฟฟี่ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ